แน่จริงมึงก็พากูสิ
กูบอกแล้วเชื่อกูยัง
แบบอ้า
ไปแล้ว
แน่ แน่จริงมึงก็พากูสิ
เดี๋ยวอยากไปโรงเรียน
ไปแล้ว คุย ไอ้เหี้ย แน่จริงมึงก็ตกใส่หัวกูสิ ไอ้เหี้ย แน่จริงมึงก็ตกใส่หัวกูสิ แน่จริงมึงก็ตกใส่หัวกูสิ
ต้องขึ้นต้องขึ้นเอ้ยชึบ เอาเอาเอา
แน่จริง แน่จริงมึงก็ตกใส่หัวกูสิเหี้ยปั๊บเฮ้ยเหี้ย
เอา เอา
อ้า หวยกูตายได้เลยโอ้ขาหัก
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
มันตกใส่บล็อกข้างๆก็โคตรบ่อย
เฮ้ยโซโลสีแดงอ่ะมึงดูโซโลจีนแดง
ไหนโซโลจีนเนี่ย โซโลจีนเนี่ย เฮ้ยมีคนนั่งรถวีลแชร์เซนิเปกด้วย ชุดกีนักเมดชุดกล้ามไป
ผมบอกของจริงซะด้วย
ไม่ว่าโอบล็อกจะแจกฟรีโคโรบล็อกจะแจกฟรีเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
17,000
เฮ้ยกูอยากตัดคลิปเหมือนต่างชาติคนนี้มึงให้กูดูวิดีโอปั๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูต้องไปหาฉากมาแล้วก็เล่นแบบนี้แหละเฮ้ยปั๊มมาขึ้นที่ข้างก่อนปั๊ม
เว้ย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 
ปั๊มขึ้นข้างไหน เฮ้ยปั๊มมานี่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  เฮ้ยมึงขึ้นกันทำเหี้ยอะไร
หิมะเราต้องการความอบอุ่นอบอุ่น
ไหนคุยคุยโดดไม่ได้คุยเอ้ย
อบอุ่น
มัน
อบอุ่น
เพื่อนเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนไอ้ให้กูเข้าไปก่อนเพื่อนกูติดแขนกูติด
มึงอย่าล้มนะไอ้สัตว์กูอยู่ข้างบนแล้วไอ้เหี้ย
คุยอ๋อแขนกูหักไปครึ่งนึง แล้วก็ดีดีดาดีโดดีดาดีดาดีโด มันจะดันอ้าวตกไปตายโคตรควาย
ไอ้เหี้ยมันจะแก้แค้นกู
จานแดงจานแดงมึงดูจานแดงมึงดูออกมึงดูหน้าจานแดงดิ เฮ้ย ส่งพิมพ์มาแล้ว
สวัสดีอาจารย์
เซ เซเซ อาจารย์ มึงไม่ใช่อาจารย์ออเรนจ์แต่มึงจะเป็นอาจารย์เรดอาจารย์แดง อาจารย์แดงที่เล่นชื่ออะไรเอ่ย อาจารย์แดงอยู่โปรไฟล์ข้างๆกูเลยปั๊ม ว่าปั๊มนั่นสิสรุปดิสนีย์แลนด์ที่กำลังถูกเผาไหม้มึงเห็นไหม อะไรเอ่ย เฮ้ยไอ้มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิแน่จริงมึงก็พากูสิ
กูบอกแล้วเชื่อกูยัง
แบบอ้า
ไปแล้ว
แน่ แน่จริงมึงก็พากูสิ
เดี๋ยวอยากไปโรงเรียน
ไปแล้ว คุย ไอ้เหี้ย ไดโนเสาร์มีแฟนยัง ตายแล้ว
ถ้ากูเจ้าก็จะเรียนได้ถ้ากูเจ้าก็จะเรียนจงพากูซะ
โคตรเลย วาเรวา ไม่นะ ไม่นะ
ยานไปแล้ว
วาเรวาอ้าวกูตกแบบข่วยไอ้ ยัดตก
ซ้ายมึงอยู่ไหน
กูตกตายไม่อุตส่าห์มีฟ้าผ่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าขี่ยาน
สายฟ้าสายฟ้า
โดนไปตายไป
เพราะกูเป็นคนคุกยังไงล่ะ
ขอเจอฟ้าผ่าหน่อยอยากเจอฟ้าผ่า แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิ
ข้างนอกดีกว่า ไม่
กูไม่ห้าละ
อยากเข้าไปข้างในอ่ะ
กูไม่กิน
เออป้า
ไม่อยากเข้าไปข้างในอ่ะอยู่ข้างนอกดีกว่าอยู่ข้างนอกเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูอยู่ตรงนี้ไว้ ถ้าเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย ฉันหนักไปหน่อยนะ
มึงจะไม่เห็นกูปั๊บกูหายตัวละ
ฮะ
มึงเห็นกูเปล่า
ไม่เห็น
แผ่นดินไหว
คุกมันเคลื่อนทั้งคุกเลย
คำคุหลอก
ออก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 ไปแล้ว
ไปดู
โอ้โหปั๊บมึงนี่สิ เขามันจะกลายเป็นบ้านของปู่อัพ ปู่ซาบ้าพลัง
คือช่างบ้านเหรอ
และบ้านก็ติดบอลลูนแล้วก็ลอยขึ้นมาบนอวกาศแล้วก็เป็นที่ที่เป็นแม่น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ โอ้ไม่นะบ้านที่แสนที่รัก มึงอย่าไหลมาทางนี้เหี้ย
กูปล่อยเลยกูไม่ตายง่ายหรอก
สตีฟ
ทำไมกูเคลื่อนที่ไปหาทำไมกูเคลื่อนที่ไปที่คุกวะ
ยืนบล็อกอะไรบ้างยืนบล็อกร้ายมึงยังไม่ขยับ
นี่กูเป็นนักโทษจริงใช่ไหมเนี่ย
ปั๊มมึงยืนบล็อกร้ายปั๊มมึงยังไม่ขยับ สตีฟ
สตีฟ
ไม่ร่างกายมันแหลกไปเลโก้เลย
ไม่ใช่สตีฟกระตีฟ
สตีฟร่างกายกลายเป็นเลโก้เลย โอ้โยกโยกมาหมุน
เฮียโย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนทิศทางเองปั๊บไม่ต้องห่วง ทำไมคุกมันคงพันยังวะ
เอ๊ะ
อันนี้คงกระพันกว่า
เขาบอกไงเขาบอกไง
โอ้โหลอยได้ปั๊บลอยได้ เอ แผ่นดินเลิกไหวแล้ว สตีฟทำไมมึงตาย
โอ้ย เอ๊ะ เอ้ย
เฮ้ยนักโทษร้ายๆนักโทษร้ายๆต้องจับเข้าคุกเข้าตาราง
อืม
ไอ้ที่นี่แม่งนักโทษร้ายต้องจับเข้าคุกตาราง เรนโบว์ไรท์
อีกแล้ว
แน่นอนว่าจะไม่ขึ้นเหมือนเดิมมูจะอ้อมมาอยู่ข้างหลัง
แน่นอนว่า กูขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วจะมีกูคนเดียวที่รอด ตั้งกูจะออกมาข้างนอกเลย แดดจ้าเลยเหี้ย
อืมอืม
ใช่นี่เราเจอฟ้าผ่าไปนะ ถ้าสึนามิมากูก็รีบขึ้นฝั่ง
ดูท้องฟ้าเอาดูท้องฟ้าเอา ในชีวิตจริงอะมึงจะโดนฟ้าผ่า
แน่จริงมึงก็พากูสิ ตีมาครับอยู่ข้างก็ได้มึงลองผ่ากูดิ เอาหอก
เออทำไมวันนี้ไม่มาโรงเรียนวะ
กูปวดหัว
กูเกลียดเอาง่าย
ปวดหัวไอ้เหี้ยโอเคปั๊บกูรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ข้างๆกูเลย
ชิงช้าคงไม่เป็นไร
สตีฟ
ชิงช้าไม่เป็นไรหรอก
เขาไปเกาะดาสตีฟเขาไปเกาะภูเขาไฟได้เพราะว่า เขามีเกมพัดกระโดดสูงอยู่ โอ้ศพใครเมื่อกี้เล่นตกประทับหัวกูเลย
ยังไงกูก็รอด
อ่าโอ้ยตรงนี้เท่ว่ะต้องนั่งนี้ปั๊บมานั่งนี้ปั๊บมานั่งนี่ลงมาปั๊บลงมา
ไม่
นั่นคือสภาพของคนรอดว่ะ ปั๊บเห็นไหมปั๊บมึงเห็นกูเปล่าปั๊บมึงเห็นกูเปล่า เฮ้ยทำไมชอบยิงช้าแล้วมันนั่งมันน่านั่งจังวะ คิ้วกระบาดตกทับตูดกูเลย
กูนั่งกับสาวอยู่
เว้ยทีนี้แม่งพอเห็นสาวแล้วไม่หนีเลย โอ้ไม่เป็นไรถ้าแกตราบใดที่กูยังนั่งเก้าอี้ตัวนี้อยู่
ไม่ว่านะ
กูรู้แล้วมึงนั่งชิงช้าสีเขียวกูขอให้มึงโดน
ไม่จริง
ปั๊บกูขอให้มึงโดนภูเขาไฟตกทับใส่หัวตาย
ก็เหรอ กู ได้ดู
ไอ้ปั๊บมึงเห็นไหมกูเนี่ยกับซากสิ่งของมา
แกงเส้นนี้ให้มันกินเนี่ย เอานี่ออกสีครึ่ง
ใช่ไหม
นี่ออกมา
ให้อาบน้ำพ่อวะ
เนี่ยเออ เอา ตามที่นี้ให้น้องแบ่งใส่มันจักหน่อยเออ เอาหมูใส่ ตอนหนึ่งก็พอเอาของมาใส่มัน
โอ้
เอา
ใครตกมาตายวะ
เอาไปกิน
เอากูตาย
เอากินอ่ะ เอาลูกเอา มานั่งพี่มะมานั่งโต๊ะพี่มะ
เออไม่พูด
ไอ้ฟังนั่งหันเอาลูกมานั่งฟังนี่เอา
เอ้ย ขับแมคโคร
เออเอานี่มา
แมคโครไรมันขับไงวะ
ข้ามเหนียว
มันไม่ใช่แมคโครกูบอกมันคือรถเคนกูบอกกี่ครั้งแล้ว
อะไรก็ผิด ไอ้เหี้ย มันขับไงวะมันมาขับไงวะ
ขนมเอื้อนหมากอันนั้นก็หัน หมากอะโวคาโดผู้ใดคายลงนี่
โอ้พายุทะเลทราย
นั่งลงกิน ใส่น้ำจิ้มไหม
แอบอยู่ในรถ
ใช่ ไม่เผ็ดนะเนี่ย
อ่า ถ้าเสียงแม่งเข้าคลิปของคลิปออก
เอา แล้วกิน กินเลย
โอเค
แมคโครกูอยู่ไหน
นะ
ขึ้นแมคโคร
ไปขอเลิกถ่ายวิดีโอแล้วกันนะเหี้ยไม่ถึง1 ชั่วโมงแล้วตัดไปแล้วจะเดี๋ยวประมาณ20 นาทีอ่ะบาย
อร่อยไหม